สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครู APAI SILA ลักษณ์นะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ เรายังอยู่บทที่สองค่ะแม่ไก่อยู่ในตะกร้า วันนี้เราจะเรียนรู้ร่วมกันในเรื่อง การอ่านสะกดคำ การอ่านสะกดคำนะคะ เด็กๆ เป็นการฝึกอ่านคำต่างๆในภาษาไทยจะช่วยให้มีทักษะพื้นฐานด้านการสะกดคำเหล่านั้นได้ถูกต้อง จากชั่วโมงที่ผ่านผ่านมาเราจะทราบแล้วว่าการสะกดคำหมายถึง การสะกดคำหมายถึงการอ่านโดยนำเสียงพยัญชนะต้น สระ วรรณยุกต์ และตัวสะกดมาประสมกันเป็นคำนะคะ การอ่านคำบอกเสียงนะคะ เด็กๆเราจะมาเรียนรู้ตัวอย่างคำบอกเสียงมีอะไรบ้างนะคะ เสียงนุ่ม เสียงทุ้ม เสียงก้อง เสียงกังวาน เสียงห้าว เสียงอู้อี้ เสียงใส เสียงดี เสียงไพเราะ เสียงสนอ เสียงเพราะ เสียงหวาน เสียงเนิบนาบ เสียงกระแทกกระทัน เสียงสั่นเครือ เสียงแหบ เสียงเครือ เสียงสั่น เสียงพร่า เสียงขุ่น เสียงเขียว ตัวอย่างคำบอกเสียงเหล่านี้นะคะ สามารถบอกอารมณ์ของผู้อ่าน ได้ด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆ เราจะอ่านเนื้อเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้าหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ จากหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ เด็กๆ อ้าว ครูเปิดมาแล้ว เดี๋ยวเรามาช่วยกันอ่านนะคะ ปู่หันมามองมะยมแล้วบอกว่า บทร้อยกองที่ปู่ท่องไปเมื่อสักครู่ มาจากหนังสือประถมกอกา เป็นแบบหัดอ่านและเขียนภาษาไทยของเด็กสมัยก่อน ให้เด็กรู้จักอ่านและเขียนสะกดคำ มีตั้งแต่แม่กอกา และมีตัวสะกดตั้งแต่แม่กกไปจนถึงแม่เกย หากมะยมสนใจ ปู่จะสอนให้ท่อง เด็กๆฝึกอ่านให้คล่องนะคะ อ่าดูย่อหน้าต่อไปนะคะ อ่า มะยมยิ้มอย่างพอใจ ขยับเข้าไปนั่งใกล้ปู่มากขึ้นอีกมะยมเพิ่งเริ่มเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามยังอ่านหนังสือได้ไม่มากโดยเฉพาะคำยากๆมะยมยังอ่านไม่ค่อยคล่องเวลาปู่ว่างมะยมจะมาให้ปู่สอนอ่านหนังสืออยู่เสมอ แล้วปู่ก็ท่องให้มะยมว่าตามทีละวรรคจบไปแล้วนะคะหน้าที่ยี่สิบห้า เป็นการให้นักเรียนฝึกอ่านโดยการสะกดคำ หรือรวมคำสำหรับคำง่ายๆถ้าคำยากๆเด็กๆก็ต้อง ฝึกสะกดด้วยนะคะ เด็กๆอ่านให้คล่อง นะคะทั้งย่อหน้าแรกและย่อหน้าที่สองย่อหน้าที่สาม อ่า งานของเราในวันนี้นะคะเด็กๆทำลงในสมุดภาษาไทยค่ะหยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะ อ่าหยิบขึ้นมาแล้วนะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อย เขียนวันที่เรียบร้อยแล้วขีดเส้นใต้วันที่ให้เรียบร้อยด้วย อ่าเสร็จแล้ว คำชี้แจงเขียนลงไปค่ะ อ่าเขียนตามเลยนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนตั้งคำถามจากเรื่องที่อ่านจำได้ไหมคะที่อ่าน ผ่านมา สองถึงสามย่อหน้าสั้นๆ ในหน้าที่ ยี่สิบห้านะคะ โดยใช้คำว่า ใคร คำว่าทำอะไร คำว่าที่ไหน คำว่าเมื่อไหร่ คำว่าอย่างไร มาเขียนเป็นคำถาม ที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่อ่านหน้าที่ยี่สิบห้านะคะ มาคำถามละหนึ่งข้อ ให้นักเรียนตั้งคำถามนะคะนักเรียน คำถามละหนึ่งข้อ ลงในสมุด ให้ได้ทั้งหมด ห้าคำถามใช่ไหมคะ คำถามละหนึ่งข้อก็จะได้งานทั้งหมดห้าข้อ อ่าแล้วขีดเส้นใต้คำที่เป็นคำถาม อ่าที่ครูกำหนดไว้นี้ลงไปใน ประโยคนั้นด้วยนะคะอ่า เด็กๆจะได้ประโยคคำถามทั้งหมดห้าประโยค อ่าเข้าใจแล้วใช่ไหมคะเข้าใจแล้วลงมือทำเลยค่ะ เสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูประจำชั้นเหมือนเดิม การเรียนรู้ในวันนี้ก็จบแล้วนะคะเด็กๆ ดูแลสุขภาพ ร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ